สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่าน พามาชม จุด เตา ครั้งแรกของปี 69 ก่อนที่เขาจะไม่ให้จุดไฟ ในเดือนกุมภาไม่รู้จะจริงหรือเปล่า เตาแรกอันนี้ลงไม้เต็มแล้ว สังกะสีไม่ใช่สังกะสีเป็นถังแดง ตัด3ถัง แบบปิดแบบขวาง3ถัง แล้วก็ฝา เต็มพอดีพเยอะปากนิดหน่อย เปิดตูด ปองเปิดเรียบร้อย เตรียมจุด แต่ก่อนจุด จะถมดินรอบข้าง แล้วจึงจุด กลบดิน ด้านข้างตรงกลาง เหลือด้านหน้ากับด้านหลังไว้ ต่อไปก็คือจุดไฟ เราจะจุด ตรงท่อ ลมเข้า แย่ลงไปจุดด้านล่าง เพราะจุดด้านล่าง ฟืนหน้าเตา จะหมดน้อยกว่า จุดไฟกัน ไฟลงไปแล้ว พัดลมช่วยตอนแรก กำลังขึ้น นะ นี่ เชือกพัน เชือกมัดปลายไม้จุดไฟลงไปพัดลมช่วยดัน นี่คือการจุด ใต้เตา ถ้าทำ บ่อยๆไม่ยาก แต่ถ้าไม่เคยทำก็จะยากอยู่ ทำชินแล้วไม่ว่าอะไร ก็กลายเป็นง่ายได้ นะ โอเค ตอนนี้ เราจะปล่อยไว้ประมาณ 15 นาที เพราะว่าฟืนเรา ออกจะแห้ง แล้วก็ฟืนหน้าเตาจะเป็นไม้เก่าที่กองไว้แล้วมันเริ่มผุ จะเป็นไม้ฟืนเนื้ออ่อนแล้วก็ไม้มะม่วงอะไรพวกนี้ ที่มันเริ่มผุละ หรือไม้ที่ผุละเราจะเป็นฟืนหน้าเตา แล้วก็จุด ตอนนี้ เดี๋ยวดูเวลาก่อน ตอนนี้เป็นเวลา 4:35 นะ เราจะจุดไว้ประมาณ15 นาที แต่ถ้าไฟลุกดีก็อาจจะแค่10 นาที เราต้องดูไฟ ดู ไม้มีการขยับ โอเคลองดูซิ ตอนนี้ ผ้าที่มัด ปลายไม้หลุดจากกันแล้ว เราก็จะเอาไม้ออกแต่ว่าจะเขี่ย เชื้ออันนี้เข้าไป โอเค นี่คือปลายไม้ ดู เรายังจะใช้พัดลมไล่ ส่งควันส่งไฟ ให้ระบบไฟติด แล้วมีการหมุนเวียน เข้าและออก อย่างเป็นปกติเราจึงจะ ปิดพัดลม นะครับ โอเคตอนนี้เริ่มติด และ ควันเริ่มเยอะขึ้น ควันเริ่มเยอะขึ้นแสดงว่าไฟเริ่มติด มาดูเนื้อ นี่คือเราถมดิน ไว้ เดี๋ยวถ้าไฟติด ดีกว่านี้ เราจะ ปิดตรงนู้นแล้วก็ถมด้านหน้าก่อน เหลือด้านหลังไว้ เหลือด้านหลังไว้ สักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมง ครึ่งถึง1 ชั่วโมง พอควันออกปลายท่อ ดีแล้ว เราก็จะปิด ด้านหลังนี้ โอเค ตอนนี้ผ่านไป5 นาทีแล้วควันเริ่มเยอะขึ้น ไฟเริ่มติดมากขึ้น รอดูอีกสัก5 นาทีถึง10 นาทีนะก็คือจุดประมาณ10 ถึง 15 นาที ถ้าไฟติดดีเราก็จะปิดด้านหน้า แล้วก็ ถมดิน ตอนนี้ผ่านไป10 นาทีแล้ว ควันเริ่มเยอะขึ้น เดี๋ยวให้มั่นใจอีกนิดนึงเนาะ ดูอีก5 นาที ถ้า เขา ติดมากขึ้นเราก็จะปิด ครับตอนนี้ 4:45 น. 15 นาที เรา ไฟเริ่มติดมากขึ้นแล้ว เราขยับพัดลม ออกมาห่างเล็กน้อย นะแล้วก็เล็งแค่เกียร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ให้ลมแล้วก็ให้ลมเข้าแค่ครึ่งท่อนะ แล้วก็เฉียงออก ไม่ให้ลมเข้ามากเกินไป เอาละเราจะปิดหน้าเตา แล้วก็ถมดิน ตอนนี้ ปิด กบดินหน้าเตาแล้ว เหนื่อยเลย เหลือตอนนี้ควันก็ไปด้านหลังละ ด้านหลังเตา นี่เราก็ จะเปิดไว้สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะปิดเพราะควันเยอะ ตอนเย็นควันมันไม่ค่อยขึ้นสูง มันจะไปถนน เดี๋ยวเรา ดู ให้ถึง5 โมงเราก็จะปิดละลองปิดละ โอเค ครับตอนนี้ ตั้งแต่เริ่มจุดตอนนี้45 นาทีละ เราจะ เบาควันท้ายละ รู้สึกว่าควันจะเยอะละ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายและเหลือปล่องเดียวปล่องกลางเนาะ ครับตอนนี้5 โมงครึ่งแล้ว เราปิด หรี่เหลือแค่รูตรงกลาง มาชม ครับ แล้วก็ เหล็ก2เส้นนี้ เราร้อยจาก โครงเหล็กที่เราวางขวางไอ้เป็นตัวนู้นนะ ที่เราวางขวาง2ตัว มันเคยงอแบบนี้ เมื่อความร้อนสูงทีนี้เราก็เลยเจาะ แผ่น ถังแดงอะที่เราเป็นฝานะเจาะทะลุขึ้นมายึด ลวดมัดจากโครงข้างล่าง แย่ทะลุผ่านโครง แล้วก็เอาเหล็กนี้พาดยึดไว้ไม่ให้มันงอยุบไป เราใช้อย่างนี้มา หลายเตาละได้ผล เหล็กโครงก็จะไม่งอ นะเมื่อก่อนนี้เห็นไหมงอจนถล่ม มันยุบอะยุบแล้วฝาข้างเปิดก็แก้ไขไม่ได้เลย นี่ครับตอนนี้ เหลือปล่องไว้ปล่องเดียว เดี๋ยวอีกสัก20 นาที เราก็จะหรี่เหลือหน่อยหนึ่ง หรี่ลงอีกเหลือแค่หน่อยเดียว พอหรี่เหลือหน่อยเดียวแล้วก็ดูว่าควันมันเริ่มออกท่อหรือยัง ตอนนี้ยังไม่ออกนะ ก็คือ เราจะเริ่มลด รูตรงนี้ลงทีละหน่อย นั้นการจุดแบบใช้ พัดลมช่วยเนี่ย ผมจึงไม่ต้องเอาไว้จนถึงครบ1 ชั่วโมง นะตอนนี้แค่ครึ่งชั่วโมง นะเดี๋ยวอีกสัก ครู่ เราก็จะปิด นะให้ควันออกท่อนู้น แล้วก็ประมาณ2 คืน 2 วันกว่านิดๆ2 คืน 3 วันอ่ะตีเฉลี่ยเป็น2 คืน 3 วันเราก็จะ ปิดเตา และไม้ ออก แห้งนะส่วนใหญ่จะเป็นออกแห้งละหมาดเลยหมาดละแห้ง ก็น่าจะไหว นะ2 วัน 3 คืนแล้วก็ปิด ไว้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมตอนเปิดเตา ครับคลิปนี้ เตาถ่าน vs ปาล์ม อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ มาจุดเตาปี 69 ในวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 7 มกราคม 2569 ครับ สวัสดีครับ มีอารักขาด้วยหนึ่งตัว ที่เหลือไปเห่ากันอยู่นู่น โอเค